ครับในส่วนของจังหวัดยะลาเองนะครับที่จังหวัดยะลาก็มีน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งหลังจากฝนตกหนักสี่วันติดต่อกันเนี่ยชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนสี่อำเภอ
อืม
สองพันแปดร้อยสี่ ครัวเรือนด้วยกันครับ สถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดยะลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับจนถึงเรียกว่าเนี่ย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องล่าสุดเองก็น้ำจากบึงแบเมาะก็ได้หล่นเข้าท่วมถนนทุกสายซึ่งทางเทศบาลนครยะลาได้มีการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนไปก่อนหน้านี้แล้วโดยต่างก็ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงประกอบกับน้ำมาในช่วงกลางคืนด้วยนะครับน้องสโมทำให้ชาวบ้านเนี่ยแทบไม่ได้นอนเลยทีเดียวเพราะกังวลกับสถานการณ์ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีก็ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องจากฝนตกสะสมล่าสุดเทศบาลตำบลท่าซาบได้มีการประกาศเตือนชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำปัตตานีให้เตรียมพร้อมนะครับในการอพยพและก็รับมือกับมวลน้ำที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นในอีกวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ด้านเทศบาลนครยะลาก็ได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำอย่างเช่นชุมชนหลังวัดยะลาธรรมารามค่ะชุมชนวิทูลอุทิศสัมพันธ์ซอยสิบชุมชนหลังโรงเรียนเทศบาลห้าชุมชนจารูนอกชุมชนเมืองทองชุมชนเสรีชุมชุมชนธนวิถีและชุมชนหลังโรงเรียนจีนนะคะให้แคบคนใหญ่สิ่งของขึ้นที่สูงแล้วก็ระมัดระวังปลั๊กไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมให้ติดตามข่าวสารจากเทศบาลอย่างใกล้ชิดค่ะหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถแจ้งได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครยะลาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะหรือว่าที่สายด่วน หนึ่งเก้าเก้า นะคะทางนี้นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะก็ได้สั่งการให้ทุกอำเภอรวมทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อสให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่พร้อมสนับสนุนเรือทองแบนเรือปัตติกแล้วก็เครื่องสูบน้ำแร่งคลี่คลายสถานการณ์ด้วยค่ะ
ขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาได้มีการรายงานพื้นที่ประสบน้ำท่วมนะครับแล้วก็วาตภัยจำนวนสี่อำเภอด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอรามันอำเภอยะฮาอำเภอเมืองยะลาและอำเภอกรงปีนังพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน สองพันแปดร้อยสี่ ครัวเรือนบ้านเรือนเสียหาย ยี่สิบสาม หลังถนนสิบสายฝายสองแห่งนะครับพื้นที่การเกษตรอีก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ รายและก็บ่อปลาอีก สิบหก บ่อด้วยกันนะครับ